คุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับสำหรับช่วงของชาวเน็ตของเราเนี่ยนะครับนอกจากจะได้อยู่ใกล้ชิดนะครับกับชาวเน็ตที่หลายต่อหลายท่านเนี่ยก็จะต้องมาลุ้นกันในทุกๆสัปดาห์นะครับว่าเอ๊ะชาวเน็ตของเราจะเป็นใครนอนะครับแล้วเราก็ได้ฟังความเห็นนะครับแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมุมมองแซ่บๆของชาวเน็ตของเราทุกสัปดาห์เลยนะครับแต่แน่นอนครับมาถึงช่วงท้ายแบบนี้เนี่ยเราก็มีช่วง2ช่วงด้วยกัน
ใช่ ครับ ครับ ถูกต้อง
นะครับที่ต้องขอรบกวนชาวเน็ตของเราอีกสักเล็กน้อย
ครับ
นะครับก็คือช่วงแรกคือช่วงฝากร้าน
ฝากร้าน
นะครับและอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงถามไวตอบไวครับ
ถูกต้องเริ่มกันที่ฝากร้านก่อน
นะฮะ ฝากร้านก่อนดีกว่าครับวันนี้
ฝากได้เท่าที่ใจต้องการ
ใช่คุณกาย <laughs> ให้เกียรติมาเป็นชาวเน็ตของเรานะครับเชิญฝากร้านได้เต็มที่เลยครับคุณกายครับ
ครับก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับนอกจากออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยก็รอบนี้เนี่ยการเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลเราเนี่ยเรายังคงต้องการเงินสนับสนุนนะ
อืม
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งอาจจะเห็นว่าการเมืองหรือนักการเมืองจะเป็นฝ่ายให้เงินหรือแจกเงินหรือมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่วันนี้การเมืองรอบนี้พี่น้องประชาชนทราบหรือไม่ว่านักการเมืองหรือผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลกำลังต้องการเงินสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะไปทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์5บาท10บาท20บาทจากหลายๆคนมีความหมายจะสามารถนำไปใช้พิมพ์โบชัวทำป้ายหาเสียงทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะนำไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนอีกหลายๆคนได้รับรู้รับทราบว่าเขตนี้เป็นใครอะไรยังไงเพื่อจะได้ผู้แทนพรรคก้าวไกลเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านมีค่านะครับช่วยกันเข้าไปในแคมเปญผ้าป่าการเมืองของพรรคก้าวไกลนะครับเลือกเขตไหนชอบเขตไหนหรือประทับใจการทำงานของเขตไหนสามารถกรอกเข้าไปโดยตรงที่เขตนั้นได้เลยหรือถ้าเกิดอยากสนับสนุนพรรคก็สามารถกรอกไปที่
อืม
การบริจาคของพรรคได้เลยนะครับจะกี่บาทก็แล้วแต่ท่านสามารถกดได้ตามแล้วแต่ที่ท่านสามารถดำเนินการได้แล้วเราจะทำงานแทนทุกท่านนะครับทุกๆคนอย่างเต็มภาคภูมิอย่างสมบูรณ์แบบครับขอบคุณครับ
อืม อืม
โอเค
ครับผมนะครับ
ครับผม
เอ้ยผมขอดูอันแรกอีกทีได้ไหมครับที่เป็นซองอะครับนะฮะ
พระป่าการเมือง
สองพระป่าพระป่า
เออเนี่ยเจ้าเสื้อในพรรคที่ประชาชนเป็นเจ้าของบอก ผมสำเนียงได้ไหมวะเนี่ย นะครับ <laughs> อยากจะพูดอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะ เมื่อกี้เห็นอยู่แล้วเจ้าเสื้อในพรรคที่ประชาชนเป็นเจ้าของบอก
เจ้าเสื้อ อ่า
ครับผมนะงั้นผมถามหน่อยนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่เนี่ยแหละ การที่ประชาชนสามารถสนับสนุนพรรคการเมืองที่ตัวเองแบบอยากจะเลือกอยากจะสนับสนุน
<laughs> ชื่นชอบ อืม
ได้บ้างเพราะว่าคือบางท่านก็มองว่าโอ้ยได้ไงทำอย่างนี้ได้ไง
อืม
แบบพรรคการเมืองมาขอเงินประชาชนได้ยังไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือห หลายๆคนหลายๆหลายๆพรรคการเมืองนะทุกๆฝ่ายเนี่ยก็จะชอบพูดว่าพรรคการเมืองเป็นของประชาชนพรรคการเมืองเป็นของคนทุกคน
ครับ ครับ อืม
ครับ
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพรรคการเมืองนำเงินที่ไหนมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
หลายพรรคการเมืองใช้เงินเป็นหลักพันล้านหลักหมื่นล้านแต่ถามว่าเงินเหล่านั้นนั้นมาจากใครนะ
อืม อืม
มาจากกี่กลุ่มก้อนมาจากกี่ผู้สนับสนุน
อืม
แล้วจะต้องตอบแทนบุญคุณผู้สนับสนุนนั้นอย่างไร
อืม
ถ้าคนน้อยนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องไปหาผลประโยชน์มาแลกเปลี่ยนให้กับตอบแทนบุญคุณกับคนน้อยๆเหล่านั้น
อืม
แต่วันนี้เนี่ยทุกการหาเสียงของเราเนี่ยเราแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องใช้เงินเพราะโบชัวต้องพิมพ์ป้ายต้องพิมพ์มันต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุนมาจากพี่น้องประชาชนทุกคนคนละ10
อืม อืม
บาทล้านคนได้10 ล้านบาท
อืม
เราสามารถเอาไปหาเสียง
อืม
ได้ดีกว่า1 ล้านบาท10 คนที่เราก็ต้องไป
อืม
แคร์คนในทุนกลุ่มเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้เรา
อืม
ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้คิดแคมเปญมาเพื่อที่จะทำเป็นคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆแต่วันนี้เราไม่มีตังค์จริงๆครับ
อืมครับผมเอาตรงๆเอาตรงๆเออเออ
<laughs> ไม่มีตังค์เอาตรงๆไม่มีตังค์จริงๆครับ แล้วก็เราต้องการที่จะ สื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นตัวกลางในการสื่อสารก็คือป้ายคือโบชัวคืออะไรต่างๆมันล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอพี่น้องประชาชนว่านี่เรากำลังทำพรรคการเมืองให้เป็นของประชาชนทุกคน
อืม อืม
และเราไม่ได้ต้องการเงินจากใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
เราไม่ได้ต้องการเงินล้านเงิน10 ล้านจากใครคนใดคนหนึ่งแต่เราต้องการเงิน5
อืม
บาท10 บาท100 บาทจากคุณนี่แหละครับ
อืมอืมอืมครับผมนะฮะก็ ใครนะครับที่จะร่วมในเรื่องของซองนี้ใช่ไหมฮะ
ซอง
ของแต่ละเขตนะครับของ
ครับ
เจ้าเสื้อเนี่ยเจ้าเสื้อเจ้าเสื้อ
แต่ละ ใช่นะครับก็ของแต่ละเขตนี้ก็จะมี
ถ้าเป็นของผมคือเขต27นะครับ
ครับ เขต 27นะครับเขต 27นะค
อ่า
<laughs> กรุงเทพมหานครเขตที่27นะครับอยู่ข้างล่างสัญลักษณ์เมื่อกี้นะ
รับ 27นะ
<laughs>
<laughs>
หรือถ้าเกิดใครชอบการแบ่งเขต
อ่ะ
ครั้งนี้
ครับ
ก็ไปให้กับเขตเรียกอะไรนะครับเมื่อกี้
28ครับ
28
28 28เมื่อกี้
28 28ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ของคุณไอซ์รัชนกเนี่ย
อ๋
อ๋อ28
รูปแบบเมื่อ
อ
คุณไอซ์
กี้
ครับผมนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็แต่ละเขตก็จะแตกต่างกันไปนะครับเออนะฮะ
ใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะทำสสกายอยู่เขต27ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอร่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงอนามัยงามเจริญ
จบ
อืมโอเคไม่เพราะอยากรู้เพราะว่าเนี่ยก็ยังคุยอยู่เฮ้ยถ้าเราไปเจอผู้สมัครคนไหนนะ
ผมกำลังจะโพสต์ลง Twitter
ต้องถามหน่อย เป็นการรวบรวมไว้รวบรวมไว้
อ๋อ
ผมกำลังโพสต์เลยว่าผมมาอยู่
เออ
นนท์
ครับ
อืม
เขต1
อืม
แล้วผมกำลังจะโพสต์ว่าใครก็ตามที่เป็นสสนนทบุรีอ่ะ
อืม
บอกผมเลยนี้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดในเมืองนนท์เนี่ยมีร้านอะไรบ้าง
อันนี้คือเจอคนไหนก็จะถามหมดนะครับเออถามหมดนะครับ
ถามหมด ไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนคุณต้องตอบผมให้ได้
เออ
ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดในเมืองนนท์เนี่ยมันมีร้านอะไรบ้าง
เออครับผม
ไม่ใช่อะไร หิว ไม่ได้ท้าทาย
เออ
หิว
ใช่แล้วก็ต้องฟังด้วยไงต้องแบบถามคนที่แบบว่าลงพื้นที่แล้วรู้ข้อมูลไงใช่ไหมเออนะครับก็แชร์กันหน่อยนะครับผมนะฮะ
ถูกต้อง ครับผม